สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้สวนพอเพียงยายพันธุ์กะสิพาเพื่อนๆมาเลาะสวนยามแลงจ้า แล้วก็สิมาเก็บผักจ้าเพื่อนๆมาเบิ่งจ้าว่าผลผลิตเฮามีอิหยังแหน่จ้าเพื่อนๆ อันนี้บักเขือเครือจ้าเพื่อนๆ ปลูกไว้ลงไว้ได้ประมาณเดือน น่าจะสองเดือนเนาะสองเดือนเกือบสามเดือนจ้าเพื่อนๆสองเดือนกว่าๆจ้าเพื่อนๆ เขาก็เริ่ม อ่าติดผลแล้วเนาะจ้าเพื่อนๆทรงดกแน่อยู่จ้าเพื่อนๆ ปลูกไว้ก็บ่ได้ใส่หยังหลายจ้าเพื่อนๆก็มีใส่ปุ๋ยคอกแน่ แล้วก็ใส่ เอ่อปุ๋ย เคมีแน่จ้าเพื่อนๆ แล้วก็ปลูกไว้ตามยถากรรมรดน้ำบ่รดน้ำแน่จ้าเพื่อนๆ เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วฝนตกจ้าเพื่อนๆเพิ่นก็เลยทรงสดชื่นแน่จ้าเพื่อนๆ ตอนนี้กำลังจับหมากดกอยู่จ้าเพื่อนๆ นี่จ้าเพื่อนๆบักเขือเทศรุ่นที่ไอ้กำลังสุกงอมจ้าเพื่อนๆกำลังสิวายรุ่นนี้ก็เก็บไปตำบักหุ่งหลายเทื่อแล้ว ที่นี่ว่าฝนแล้งเนาะเพื่อนๆก็บ่ค่อยได้รดน้ำเพิ่นเครือเพิ่นก็เริ่มตายแน่แล้วจ้าเพื่อนๆแต่จริงๆบักเขือเทศเนี่ยถ้าดูแลเขาดีๆได้เก็บอยู่หกเดือนพู้นเด้จ้าเพื่อนๆ เอารุ่นใหม่รุ่นเก่าออกแล้วก็แต่งกิ่งให้เพิ่นจ้าใส่ปุ๋ยรดน้ำส่ำนี่ก็ กินบ่หวาดบ่ไหวแล้วจ้าเพื่อนๆ นี่ก็เป็นอีกผลผลิตหนึ่งจ้าเพื่อนๆ อันนี้ก็คือกล้วย มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆ กล้วยหักมุกจ้าเพื่อนๆ จะเป็นหน่วยเป็นเหลี่ยมๆจ้า น่าสิแม่นกล้วยส้มนี่ล่ะ ยายพันธุ์เคยเว้าให้ฟังอยู่ว่าเอากล้วยส้มมาปลูก หน่วยใหญ่หลายเด้เพื่อนๆ สังเกตบ่ เนี่ย ตรงเนี่ย ตรงก้านเขานี่เพื่อนๆ นี่กับหน่วยนี่ เกือบมันซ้ำกันเพื่อนๆ เบิ่งสิลองเอาแขนแขนแทกให้เบิ่งเด้อจ้าเพื่อนๆ พูด เกือบแม่นซ้ำแขนจ้าเพื่อนๆ หน่วยหนึ่งนี่กินหน่วยหนึ่งนี่อิ่มจ้าเพื่อนๆ สำหรับผลผลิตต่อไปจ้าเพื่อนๆ อันนี้ก็คือผักซี่จีนจ้าเพื่อนๆ นี่หอมหินหินเลยกำลังงามเลยจ้าเพื่อนๆ นี่ กำลังงามเลย กินกับบ่ทันจ้าปลูกไว้แปลงน้อยๆนึงได้พี่น้อง แต่ว่ากินบ่ทันจ้า มื้อนี้เฮาก็สิมาเก็บผักซี่จีนกันจ้าเพื่อนๆ ผักซี่จีนนี่ก็หอมหอมได้เพื่อนๆ กินกับป่นกับหยังก็แซ่บ นี่มันจะมีสารหอมระเหยในตัวจ้าเพื่อนๆ มาเอามาเก็บผักซี่จีนกันจ้า อืมเก็บเลยจ้าเพื่อนๆ อืมก็เก็บได้หลายแล้วเนาะจ้าเนาะเพื่อนๆไปเฮาบัดนี้ไปหาเก็บผักเก็บหญ้าอย่างอื่นต่อจ้า มาเก็บกันเลยจ้าเพื่อนๆบักบวบจ้า บวบเหลี่ยมเอามีดตัดขวนเพิ่นเลยจ้าเพื่อนๆ เครือนี่สิมีจักหน่วยเนาะ อืมได้สามหน่วยละจ้าเพื่อนๆ เหมือนเห็นแวบๆอยู่ทางนี้ สี่หน่วย มีอีกบ่ หมดแล้วจ้าเพื่อนๆ อันนี้ก็คือบักบวบเหลี่ยมของเฮาจ้าเพื่อนๆ จากสวนยายพันธุ์เอง นี่จ้าเพื่อนๆ บักบวบสวนยายพันธุ์จ้า เก็บได้คู่หนึ่งจ้าเพื่อนๆ เฮาก็สิเอาไปแกงจ้า นี่ก็คือผลผลิตของสวนพอเพียงยายพันธุ์จ้า มื้อนี้พาเพื่อนๆมาเลาะทงเนาะ ก็ได้บักเขือเครือจ้าเพื่อนๆ บักเขือเครือแล้วก็บักเขือเปาะจ้าเพื่อนๆ บักเขือเปาะแล้วก็ได้บวบเหลี่ยมจ้าเพื่อนๆ บวบเหลี่ยมแล้วก็มีผักซี่ลาวจ้าเพื่อนๆ ผักซี่ลาว อันนี้ก็ผักซี่จีนจ้าเพื่อนๆ ผักซี่จีน อันนี้ก็คืออันหอมจ้าเพื่อนๆ ต้นหอม แล้วก็ได้กล้วยมะเขือหนึ่งจ้าเพื่อนๆ กล้วยสุกคาเครือจ้าเพื่อนๆ อันนี้คือถั่วผ้าจ้าเพื่อนๆ ถั่วผ้าบ้านเฮาหายากเลยได้จ้าเพื่อนๆ อันนี้เอาไปต้มก็แซ่บจ้าเพื่อนๆ ต้มกินกับป่นหรือว่าจะเอาไปซุปคือบักเขือนี่ก็ได้จ้า แซ่บหวาน นี่จ้าเพื่อนๆ นี่ล่ะจ้าผลผลของการเฮ็ดเกษตรผสมผสานแล้วก็เกษตรพอเพียงจ้าเพื่อนๆ ออกมาหน้านี่บ่อึดแต่แนวอยู่แนวกินจ้าเพื่อนๆ อันนี้ก็แค่ส่วนหนึ่งผลผลิตก็สิออกมาเรื่อยๆจ้าเพื่อนๆ เฮาก็บ่ค่อยได้ซื้อผักซื้อหญ้า แถมยังได้กินผักกินหญ้าที่ปลอดภัยปลอดสารพิษจ้าเพื่อนๆ กินบ่ต้องห่วงเลย กินแซ่บกินนัวได้เลยจ้าเพื่อนๆ บ่ต้องคำนึงถึงสารเคมีที่จะเกิดขึ้นในกระแสเลือดของเฮาจ้าเพื่อนๆ สำหรับมื้อนี้ก็ค่ำแล้วจ้าเพื่อนๆ แดดล่มลมตกแล้ว ตะเว็นก็ลับขอบฟ้าไปแล้วจ้าเพื่อนๆ ก็สวนยายพันธุ์เนาะก็สิขอลาเพื่อนๆไปก่อนจ้ามื้อนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าเพื่อนๆ จ้า สวัสดีค่ะ